สวัสดีครับทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทรง High Fade กันนะครับ ลูกค้าค่อนข้างจะเป็นผมหยิกฟูนะครับ ผมจะขึ้นฟันรองด้วยเบอร์สองนะครับ ไถขึ้นสูงไปเลยนะครับ High Fade ทำตามคลิปไปเลยนะครับ หัวนี้ค่อนข้างจะตัดยากนิดหนึ่งนะครับ ผมหยิก ฟูแล้วก็หัวหลุม เนี่ยครับผมจะไถเป็นเบอร์สองอ้อมหัวเลยนะครับ ขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับในการรับชมนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ เทคนิคนี้ นะครับ ผมหยิกหยิกมากเลยครับ ฟูด้วยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเบอร์สองนะครับ จะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งครึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ต่อไปนะครับผมจะกันขอบนะครับ ก็จะสร้าง guideline นะครับ ผมจะใช้เป็นแบตเตอรี่กันขอบนะครับ ในการ สร้าง guideline นะครับ เราจะ fade ประมาณไหนเราก็ทำ guideline ประมาณนั้นนะครับ ผมจะให้อยู่ประมาณนี้นะครับ guideline ในการ fade ประมาณนี้จะ fade พอดีครับ กำลังสวยนะครับ ถ้าอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณคิ้วนะครับ ตัวด้านหลังก็จะอยู่ประมาณครึ่งใบหูนะครับ แล้วก็จะมาใช้เป็นแบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับ หรือ trimmer นะครับ มาเก็บรายละเอียดด้านล่างนะครับ ไถขาวไปเลยนะครับ ไถไปชนกับตัว guideline นะครับที่เราสร้างไว้ ต่อไปผมจะมาใช้เป็น เครื่องโกนหนวดนะครับในการเก็บด้านล่าง เพื่อให้มันเป็น fade ขาวไปเลยนะครับ จะใช้เป็นมีดโกนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะใช้เป็นเครื่องโกนหนวด ผมว่ามันเร็วดีนะครับ เกลี้ยงอยู่นะครับ ต่อไปครับเป็น ศูนย์จุดห้า จะขึ้นอยู่ สองเซนนะครับ ศูนย์จุดห้า ไถขึ้นไป สองเซนนะครับ ด้านข้าง มาด้านหลังผมจะขึ้นเป็น สามเซนนะครับ เนี่ยครับ ทำตามคลิปไปเลยนะครับ ง่ายๆครับ เทคนิคนี้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ อ่า ผมจะขึ้นเป็น สามเซนนะครับ ตัวด้านหลัง ประมาณเอานะครับ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ครับ กะเอานะครับ ด้านข้างสองเซนนะครับ มันจะเป็นชั้นนะครับ ก็มาปัดเศษผมนิดนึง ต่อไปตัวด้านล่างนะครับ ผมจะลบขอบด้วยเบอร์ศูนย์นะครับ เบอร์ศูนย์ก็คือแบตเตอรี่นะครับ ฟันเปล่านะครับ โยกฟันขึ้นให้สุดนะครับ แล้วก็ไถเก็บนะครับ ตรงไหนยังไม่เนียนเราก็ปรับโยกฟันเอานะครับ จะสังเกตนะครับ ผมจะโยกฟัน เนี่ยครับ ขอบด้านบนผมจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ใช้เป็นฟันรอง ศูนย์จุดห้า นะครับ โยกฟันเป็นเบอร์หนึ่ง ตัวนี้จะไถเชื่อมนะครับ ตัวเบอร์สองที่เราขึ้นไว้ ลบขอบ ผมจะสะบัดข้อมือครับ ตรงนี้ เน้นการสะบัดข้อมือครับ จะใช้หวีเก็บก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ผมใช้เป็นฟันรองเอานะครับ จะสกรีนเฟดขึ้นไปนะครับ จะสังเกตนะครับ ผมจะปรับโยกฟันไปมาไปมานะครับ ตรงไหนยังไม่เนียนผม ก็จะเน้นการสะบัดข้อมือแล้วก็โยกฟันเอานะครับ ตัวนี้เบอร์ศูนย์นะครับ ตัวด้านล่างเราจะเก็บเป็นฟันเปล่าเบอร์ศูนย์นะครับ ไถขึ้นไปประมาณเซนหนึ่งแล้วก็ปรับโยกฟันไปมาไปมานะครับ ขึ้นไปอีก ขอบด้านล่างครับเบอร์หนึ่งครับ ไม่ต้องไถสูงนะครับ แล้วก็ปรับโยกฟันแล้วก็ไถขึ้นไปอีกนะครับ นิดหนึ่ง เนี่ยครับ เนียนเลยครับ ตัวนี้ใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ปรับโยกฟันเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เชื่อมสะบัดเชื่อมกับเบอร์สองนะครับ ที่เราขึ้นทรงไว้ งานจะสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่ที่ รูปศีรษะลูกค้าด้วยครับ ก็เส้นผมด้วยนะครับ ตัวด้านล่างค่อนข้างจะเป็นหลุมนิดนึงนะครับ เอาให้ได้สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ ทุกงานครับ เก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยากหน่อยนะครับ เอาที่ว่าสายตาดูนะครับ ดูแล้วมันรู้สึกสวยนะครับ ไม่เป็นขอบก็ถือว่าผ่านแล้วครับ อีกฝั่งครับทำเหมือนกันนะครับ เบอร์ศูนย์นะครับ ฟันเปล่านะครับ นะตรงไหนไม่ชัดเราก็ใช้แปรงนะครับ ปัดเส้นผมออก จะสังเกตนะครับ ผมจะสะบัดข้อมือแล้วก็จะปรับโยกฟันไปมาไปมานะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ปรับเป็นเบอร์หนึ่ง ไถเชื่อมเบอร์สองนะครับ เนี่ยครับ ทำตามคลิปไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เงาเลยครับ เริ่มมีเงาแล้วครับ เงาสวยแล้วครับ High fade ก็ ประมาณรองทรงสูงแล้วครับ ต่อไปผมจะเก็บด้วยงานหวีนะครับ เก็บรายละเอียดด้านบนนะครับ ทุกคนจะสังเกตดูนะครับ ผมว่าผมจะเอาหวีคว่ำลงนะครับ ไถย้อนลง เพื่ออะไร เพื่อให้ผมมัน มัน กินง่ายขึ้นนะครับ หวีย้อนลงนะครับ มันทำให้ หวีกินผมได้ง่าย ตัดง่ายครับ ผมชี้ฟูนะครับ ต้องหวีลงนะครับ เนี่ยครับ หวีจะกินผมนะครับ กินได้ดีกว่าเราหวีขึ้นไปนะครับ เพราะผมลูกค้าค่อนข้างจะเป็นผม ชี้ฟู แล้วก็หยิกอยากสกนะครับ ตอนนี้ แต่ถ้าผมปกติก็จะหวีตักหวีขึ้นไปเลยนะครับ นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการตัด อีกฝั่งหนึ่งครับ ผมหวีย้อนลงนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นช่างคนไหนทำนะครับ การหวีย้อนลงอย่างนี้ ผมจะเน้นงานที่ทำงานง่ายแล้วก็ ถนัดนะครับ ตรงไหนยังไม่เนียนแล้วก็เก็บ รายละเอียด น่าจะโอเคแล้วครับ ด้านข้าง ตัวด้านล่างนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวด้านบนนะครับ ลูกค้าขอประมาณสัก เซนสองเซนนะครับ เอาออก แล้วให้ ดูเป็นเหลี่ยมๆนะครับ จะไม่เอาโค้งมนนะครับ จัดให้ครับ อยากได้แนวไหนนะครับ สไตล์ไหน ช่างจัดให้ครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ ตัดง่ายมากครับทรงนี้ครับ ถ้าใครรู้เทคนิค แต่อาจจะช่างใหม่ๆก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับในการสกรีนเฟดนะครับ ลายเฟดเก็บขอบยากนิดหนึ่ง แต่ถ้าเรารู้เทคนิคนะครับนะครับ เทคนิคนี้ครับ เก็บขอบง่ายครับ ไม่ซับซ้อนครับ ฟันรองผมจะใช้แค่เบอร์เดียวนะครับ เบอร์ ศูนย์จุดห้า เบอร์เดียวนะครับ จบงานครับ นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เทคนิคตรงไหนชี้ก็จะเอามือครับลากแบตเตอรี่เลยไปนะครับ ระวังหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการกันขอบ ลูกค้าขอกันนะครับ หน้าผากจัดให้ครับ ทรงพวกนี้จะเหมาะกับคนผมหยิกนะครับ หยิกฟูอยากสุกครับ ผมว่าตัดทรงนี้โอเคเลยนะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ